พี่สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่น้องทั้งช่องครับวันนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับพี่น้องฝากติดตาม
น้องหมูหยองค่ะ
น้องหมูหยองปีที่แล้วตัวเท่านี้ครับพี่น้องครับ ปีนี้เพิ่นใหญ่แล้วครับ อันนี้อันนี้เป็นหมูหยอง
ใช่ค่ะ
อายุกี่ปีแล้วพี่
ยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือนค่ะ
อ๋ออันนี้ยี่สิบเดือน พ่อเพิ่นเป็นสายไหนพี่นี่
พ่อเพื่อนเจ้าข้างหลัง
นี่ค่ะหมูตัง
อ๋อครับผม
นี่พ่อตัวพ่อ
ตัวพ่อนี่ก็คือตัวนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะในตัวพ่อค่ะในตัวพ่อ
นี่ครับตัวพ่อมันครับ
ทับมาปุ๊บหางกุดเหมือนกันเลยค่ะสองตัวน่ะ
อันนี้หางกุดโดยกำเนิด
ค่ะ เป็นอั
เป็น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 สายพันธุ์เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะอัศจรรย์เป็นพ่อพันธุ์เดียวในโลกนี่แหละมั้งที่สามารถทับแล้วหางกุดได้
อ๋อครับพี่เอาฝากพี่กัดฟาร์มหน่อยพี่พี่กัดฟาร์มเราอยู่ที่ไหน
เอ่ออยู่ยิ่งยงฟาร์มนะคะโพนอำเภอโพนงามจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คนทองค่ะ
search หาไม่ยากค่ะพิมพ์ว่ายิ่งยงฟาร์ม
ครับถ้า
เลี้ยงน้องหมูยองได้ทุกวันค่ะ
อันนี้หมูหยองหมูหยองนี่เขากินง่ายไหมพี่ ง่ายอยู่ง่ายไหม
กินทุกอย่างค่ะชอบพบปะผู้คน
อ้วนเนี่ยครับ พี่น้องนี่ครับ มามามาไกลๆแบบว่าน่ารักมากเลยน้องหมูหยองครับ
ดู น่ารัก
วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะพี่ที่เอาน้องมาโชว์
ค่ะน้องอยู่มาสามวันแล้วค่ะ
สามวันแล้วคิดถึงบ้านนะนี่หมูหยองครับเด้อพี่น้องที่เป็น FC ของหมูหยองครับฝากติดตามทางหมูหยอง
คิงยงฟาร์ม
ยิ่งยงฟาร์มครับผม
อำเภอโพนอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับครับพี่น้อง
ไป ไปที่ฟาร์มเนี่ยจะมีพ่อพันธุ์ใหญ่
ถ้า
ชื่อเจ้าเงินดีด้วยนะคะ
เจ้าเงินดีได้แชมป์อะไรบ้างพี่
โปรแกรมแชมป์เลยค่ะ
แกนแชมป์ครับ
ลูกเขาเนี่ยค่ะ สวยเนี่ยนอนอยู่เนี่ยค่ะ
ลูกเต็มลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองครับ
สาว
น้องเงินดีครับ
สวยมากพ่อเงินดี
ครับผมฝากพี่น้องเข้าติดตามนะครับ น้องเงินดีด้วย แล้วก็น้องหมูหยอง วันนี้ก็มีน้องของหมูหยองมาด้วยเป็นหมูยอนะครับ
หมูยอค่ะ
ผม หมูยอเดี๋ยวไปเล่นกับหมูยอ เอาฝากฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพี่ ฝากเบอร์โทรพิกัดฟาร์มเราหน่อยอ่าพิกัดฟาร์มครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม
แปดศูนย์หนึ่งสามสองสี่สอง
ครับ
ยิ่งยงฟาร์มควายงาม บ้านบะยาวตำบลกลุ่มเมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
โดยเสียยิ่งยงกับเจ๊จุ๋มค่ะ
อ่าเสียยิ่งยง สุดท้ายนี้ครับผมฝากพี่น้องเข้าติดตามน้องหมูหยองนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
อ่า ได้ยี่ยี่สิบเดือนแล้วเนาะพี่เนาะความสูงที่เท่าไหร่พี่
ประมาณร้อย
เป็นควายแคะเนาะ
ร้อย
ควายแคะแฟนตาซีค่ะ
อ๋อแฟนตาซีเลยพี่น้อง
มีสองพี่น้องสองตัวนี้ในโลกนี่แหละค่ะ ตัวที่มีที่มีเหมือนเขาเลยนะคะ
เชื่องเชื่องๆครับพี่น้องให้พี่น้องในเบิ้งกันครับผมอ่าพี่พี่จับพี่จับเดินดูให้หน่อยนะครับผม สมบูรณ์มากครับ เนี่ยสมบูรณ์มากให้พี่เขาเดินดูให้หน่อยนี่ครับ หมูหยองผู้ใดเห็นจะรักเลยครับน่าจะหลงรักเลยเพราะว่าหางเขามีหาง
เร็วๆหนูอยากไปเที่ยวแล้วค่ะ
ครับผม มีมีน่าจะมีตัวสองตัวในในโลกนี้แหละครับ
มีสองตัว
หมูหยองกับหมูยอใช่ไหมหมูหยองกับหมูยอครับผม
มีน้ำเชื้อพ่อเขาจำหน่ายนะคะ
อ่ามีน้ำเชื้อพี่ในฟาร์มเรามีน้ำเชื้อของพ่อเงินดีใช่ไหม
มีน้ำเชื้อของพ่อหมูตังพ่อของหมูหยองเลยค่ะ
พ่อหมูพ่อหมูตางก็มี แล้วก็พ่อเงินดีก็มีน้ำเชื้อของพ่อเงินดี โดสหนึ่งเท่าไหร่หลอดหนึ่งเท่าไหร่พี่
ห้าร้อย
หลอดละห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
ครับผม แล้วก็อีกอันหนึงล่ะ ของ
ของหมูตัง
ของหมูตัง
น้ำเชื้อหลอดละสองพันค่ะ
อ๋อน้ำเชื้อหลอดละสองพันเจ้าเงินดี
ใช่ค่ะ
แกนแชมป์ปีไหนพี่
ปี
หลายปีอยู่เนาะ
หลายปีแล้วค่ะปีหก
ปีนี้ก็ปีนี้เจ้าเงินดีก็มาด้วย
ปีนี้ ปีนี้ไม่ได้เอามาค่ะ เอาหมูตังมาแทนวันนี้เอามาโชว์
เอาหมูตังมาแทนครับฝากติดตามด้วยครับ ผมสำหรับเจ้าเงินดีนะครับพ่อพันเงินล้านนะครับ แล้วก็น้องหมูหยองกับหมูยอ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องในเบิ้งครับ ผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณพี่มากครับพี่ครับครับ สวัสดีครับ
ฝากด้วยนะคะยิ่งยงฟาร์มควายงาม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยิ่งยงฟาร์มขอบคุณครับพี่ครับ อันนี้หมูยอครับ น้องหมูหยอง
รางวัล
นี่ครับ
ชมเชยอันดับที่หนึ่งได้แก่ควายหมายเลขหนึ่ง
อันนี้แม่หมูหยอง
แปดหกครับ เป็นหกนะครับ ชินวัตรฟาร์มควาย.